ไม่มีตั้งแต่ประมาณอนุบาลนะครับ
อนุบาล
อืมเดินได้ผมก็จำได้ว่าผม จำหน้าแม่ไม่ได้เลย
เหรอ ไม่มีความทรงจำ
ไม่มีเขาที่ว่าจะหน้าได้แต่ดูรูป ดูรูปอย่างเดียวแล้วก็
อ๋อ
ก็ดูแต่รูปอะครับว่าไม่รู้ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกันตัวจริงคนอื่นเขามีแม่อะไรเงี้ยเออ คือเหมือนน้องผมอะ ที่เป็นคนละแม่เขายังมีแม่อย่างเงี้ยคิดคิดอยู่แบบนี้ไง
ครับ อันนี้คือความคิดเด็ก
ไม่เด็กแล้วโตแล้ว
อ๋อ เหรอ
โตแล้วแหละ
แล้วรู้สึกตอนไหนว่าตัวเองไม่มีแม่ตั้งแต่ตอนเด็กมาเนี่ย
โตตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานแล้วตั้งแต่สิบเอ็ดสิบสองขึ้นมาแล้วครับ
อายุ สิบเอ็ดสิบสอง
ใช่ครับ
อืม งั้นแสดงว่า สิบ ปีก่อนหน้านั้นก็คือยังไม่รู้ประสีประสาอะไร
ใช่ครับก็เหมือนเด็กเล่นทั่วไปครับเข้าก็ไม่รู้
อ๋อ
รู้ว่าไม่มีแม่แต่แบบไม่ได้คิดเออไม่ได้คิดใช่ไม่ได้คิดแบบยังไม่ได้แบบมีอารมณ์ที่จะคิดถึงอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ ยังไม่ได้อา อืม
ก็พอเริ่มโตมาถึงจะจะรู้สึกคิดอย่างนั้นนะ
อา
ประมาณสิบกว่าแล้วถึงคิด
ครับผม
แต่พ่อเขาก็บอกว่าถ้าจะตามหาพ่อเอ้ยหาแม่เนี่ย ต้องรอให้ผมมีพร้อมก่อนอะไรเขาจะพาไปเขาพูดแค่แค่อย่างเงี้ย ผมก็ รอรออะไรรอจนพ่อเสียอะไรอย่างเงี้ย